ไปทำนอนเลยนะ
ผู้ใดก็ได้ตีบนั่นน่ะบ่
ผู้ใดก็ได้ตี
อ้าว
พี่น้องมื้อได้นะข้าวอยู่บ่
ได้แต่นมลูกเฮ้ย
มึงน่ะบ่ได้ตีบ่ได้แต่ตับสบายดีพี่น้องแต่ตับกับพ่อไปหาแพทย์หาหมอมาเลยฮะวะ
ไอ้เฮ้ยมึงเศร้านะบอก
ตับมันมันใครกด
มื้อเช้าก็ถ่ายคลิป
อยากได้ลายคนละสูตร
น่ะ
เฮ้ยอย่าสิอยากได้ลายลาย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อุตส่าห์เสียหายมาไก่อีกรอบสองก็พอได้
ซึมซึมซึมอยู่
โอ้ยแต่สิได้ยังกัดไปอยู่
ไปได้หลายปู่ปู่น่ะก็เลี้ยวหลังก็จิบ
คุณอาเฮาคือบ่ได้ตีบบ่
น้ำน้ำมันจะมาว่าว่าเขาอยากกินนม
คือบ่ได้ค่านมน้องเติ้นซะ
ต้นไหนไหน
อาเติ้นได้บ่
ไว้
เฮาแล้วบ่ได้
น้องเติ้ลได้ด้าน้องเติ้ลน้องน้ำน้องเทน
ไปเล่ารถแม่ไปต้องแตะให้มันถั่ว
มันบอกคือได้
น้องมิน
ทำใจละเฮ้ย
น้องเติ้ลน้องน้ำ น้องเทน น้องมิน น้องแคน
น้องแคนได้เบิร์ด
ได้ตริปคุณแม่สอน
บอกเลขก่อน
จักคนว่าเพิ่นให้หนึ่งหาบ่
เลขมาแรกไงเลขเล่าเด้อ
น้องเติ้ลน้องแคนน้องเทน
หก
อีแม
น้องน้ำน้อง่มิน
ไปอีกอีแม่
หกคนอีแม
ต่อน
สอน
อีแม่ซ้อนหกอีเจดำเจ็ดเจ็ดคน
จะดำได้บ่ตอนเช้าเขาได้แต่คืนนี่พอ
ได้แต่เมื่อคืนนี้นี่
เออได้แต่คืนนี่ได้ตอนนี้มีแต่
มาตรงจานตัวนั้นตัวใหญ่ถูก
แปดน้องอันแปด
เอาแม่
แปดดอกไม้น้อยนี่พี่น้องเอ้ยไก่ทอง
โดยโดยหาแม่
ไอ้ฮิป
อืม
ถ้าแม่นบ่นั่นน่ะลาเซียนน่ะใหายอยู่เด้อค่ะ
รัว
บ่หำน่ะ
อืม
ก็
ทำแต่ละแม่
พักเที่ยงกินข้าวพี่น้องสวยเดี๋ยวมาได้ลงรับจองเป็นไข้ปวดหัวแห้งก็เลยมานอนพักผ่อน
พอแบ่งเคียง แม่แม่โอ้โหเนาะ
คุณอาวกำลังกินข้าว
เงินเนี่ยมันเห็นในคนเปลี่ยนไปได้นะแม่เนาะ
โดยโดยโดย
เงินมันซื้อได้ทุกอย่าง
เงินซื้อได้ทุกอย่าง
ยกเว้น
ยกเว้นความดี
มันคมกว่ากระดาษอีก
ยกเว้นตายเราไปไม่ได้แค่นั้นแหละ
กับความซื่อสัตย์
เวลาตายก็ให้เงินไปทิ้ง
อืมให้เงินเราไปทิ้งดิ
ส่วนน้องหมวยกับน้องอันนี้มาทำอะไรกันหรอโอ้ยมันแดดไม่เห็นยังกันบ่
มาบอกเลขป้าน้ำนะลูก เมารถที่ออกรถใหญ่
มาแบบงงๆพี่น้อง เพิ่นมาเอาไข่ให้มาเอาไข่จากคุณแม่น้อยสิบแผงนะคะ ส่วนอันนั้นเด้อทางมาทางส่วนตัวเด้อจะให้สาวจอยกับสาวโพสีนะทางมาส่วนตัวนะคะ
ฟังกูไหน
ทางมาทางเฟซสาวเอื้อยเลยนะคะ หรือว่า Line ID อ่า THEP 0616 นะคะ
แปดแสนพังมาสิขายเท่าไหร่
เพราะว่าทางข้อความสาวเอื้อยบ่ฮู้คำตอบ
งามเมียสวงแป้ง
ถามว่าโอนให้ใครยังไม่รู้ยังไม่ได้คำตอบเลย
เดินหาลอยไปจุ่มหัวอาหารไข่สอบหนึ่ง
ไปเล่นน้ำเดือยากัน
ก็มาเอาไข่สิบแผงพี่น้องสิบแผงของคุณแม่น้อย ให้สาวมวยหนึ่งแผงอ่าแม่เฒ่าน้องเดือนหนึ่งแผงแล้วก็น้องนี่อีกหนึ่งแผงเจ็ดแล้วก็สาวซุยสอง
บ่รอด
แล้วก็น้องคำสองแผงนะคะ อามินนี่หนึ่งแผงไม่น้องเทนอีกให้น้องน้ำกับน้องเทนสองแผง
บุวิทย์ปสองไฟแดงขนาดนั้น
โอ้ไข่กระจาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ทั้งหมดว่าสิบแผงสิบเอ็ดทั้งแผงนี้ ทั้งหมดสิบแผงนะคะ ก็เหลืออยู่ สาวซุยกับอาเทนนะคะ ของแม่น้องมินนี่ให้ไปแล้วหนึ่งแผง สาวสุยยังสาวสุยกับอ่า
จานหนึ่งไปใส่
คุณอาเทนเนาะสองแผงคนละสองแผง ให้ไปแล้วนะคะหกแผงนะคะ มีของอ่าน้องขำสองแผงนะคะ อาเมนี่หนึ่งแผง แม่เฒ่าน้องเดือนหนึ่งแผงสามวยหนึ่งแผง แล้วก็น้องอันยังลืมชื่อเพิ่นซ้ำด้วยอีกหนึ่งแผงนะคะ ส่วนของสาวจอยกับสาวโพสีนะคะ ทักมาทางส่วนตัวนะคะ สาวเอ้ยถามไปแล้วนะคะ บอกบอกบอกทักมาส่วนตัวเลยนะคะ จะได้เข้าใจว่าโอนเพราะว่าพี่โอนเงินแล้วนะคะว่าซั่นโอนทางไหนมายังไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้คำตอบทักมาส่วนตัวนะคะ ส่งให้แน่นอนค่ะสาวจอยกับสาวโพสีอะ เพราะว่า ถ้าโอนเงินมาเราก็ขายหมดนั่นแหละ ไม่ไม่ได้ถือไม่ได้อะไร ไม่ได้ว่าใครเนาะก็ขอแต่แบบว่าโอนเงินมาแล้วก็บอกให้ไปส่งให้หั้นนะก็สิไปส่งให้เลยเนาะอืมบ่ว่าสาวจอยสักแผงเท่านั้นเท่านี้ แต่สาวเอื้อยขายแผงละสามร้อยเด้อจ้า แผงละสามร้อยบาทนะคะ กินข้าวพี่น้องได้เวลากินข้าวแล้วโอ้มักสีดาแต่แซ่บแท้เดะขอบคุณบ่าวดาว
น้อยแล้วมาหา
ได้แม่กินจานไหน
แบ่งยังไงแม่
มาเอาจานเอาให้มันอะไร
มาสิไปให้
กินข้าวกันพี่น้องกินข้าวเที่ยง
น่าได้ไหมอาบ้างนั่นแหละ
เนี่ยแบ่งกันแม่
อ้าวทำขวด
กินข้าวเที่ยงกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ยาก็บ่กิน
แบ่งถุงกบ
เอาละเฮ้ย
ไปกินพอพอได้ว่ะไปกินแล้วพอกินไป
เข้าใจละ
เอากินเลยแม่ดีใจนะเด้อแม่เด้อลูกสาวใหาย
โดยดีใจ ดีใจเนี่ยดีใจแห้ง
ของขวัญน่ะ
จะหกแสนมาแม่
โดยหกแสนปลาย
หกแสนไปอันนี้เอาไว้
หกแสนห้าสิบกว่าพันพู้นนะฮะ
อืม
ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เพิ่นกำลังเดินทางขึ้น ไปเมืองสวรรค์เตรียมข้ามมุกดาหารเนาะ
มาอยู่กันหลายๆคนเป็น
ไอ้น้องกินกับผมสิลูกกินข้าวก็มีอยู่
ถ้ามีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมหานะคะคุณแม่
พี่น้องกินกับผมสิลูก
เร่งใช่ว่าบักเขือเรื่องนี่
โอ้กินข้าวเองอู้
โอ้คือเก่งเนาะ
ใหญ่ไว้แน่นอนนี่
กินบ่
ฮู้ฮู้ว่าปลาน้อยเมื่อน่ะเฮ้ย
กินกินเล็ก
เลยมากิน
กินหมู
คำใหญ่เลย
นางมินเนาะ
ไก่
มากินนะอืม
กินน้ำ
อ้าวเจซายแดกบริส่วนแม่น้องเทนไปอันส่งพี่น้อยนะบ้านี่
บ่ได้
กินเลย
อ้าวเจซายแดกคือเป็นคนแนวนี้ท่านผู้ชม
แม่ก็นางใกล้เลยขึ้นอยู่บริเวณไปเฮ้ย
อ้าว
เฮาเกินอะไรก็ยังเงียบเนี่ยจะนอนที่ยังบ่แต่งตู้
มาเด้อลุงมีมาเด้อมาเด้อ
เอาไป
พี่พี่พี่
เฮ้ยเพ็ญยากเนาะบ่น
มันเขาเดือดร้าย
โอ้ยเขามันน่ะยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู้น้องเอ้ยสู้น้อง
มาข่าวกับมืออื่นหมดแล้วเฮ้ยอืม
ว้ายบ่ไก่
ค่ายมันน่ะได้เฮ้ย
โอ้ยกระเดียวสิกินน้องไก่นะนะ
ไปบอกมาแม่
ยังหึง
มีแต่จอง
จะบอกมาดู
มินี่แม่พวงไม้ป้าลูก
คุณแม่หนูอยากได้ชุดสวยๆสักชุดหนึ่งใส่ไปยั่วผู้ชายอยู่งานอ่าแข่งเรือ
ได้มั้งครับผมหาห้องน้ำนะ
ทูดิแซ่บ
นะ
ก้นปลาทู
นี่คือนางกินใส่เฮ้ย
คนแรกมาข่าวใครแม่พวก
นี่ทางนี้
อยากกินตำกุ้งแม่ไม่ได้พอได้
ไปหาย
ใกล้ข้างหู
อ๋อก็ติ้งตัวน่ะ
ได้เป็นผสม
ไปหายก่อน
แม่ต้องเทนร้องไห้
เสียใจไม่ได้ไปส่ง
รับมาจะไม่ได้ไปส่งว่ะ
เป็นได้จะลอกไล่น้ำตาจังไหล
ถ้าจะถ่ายคลิปมากนะลูกจะให้ตอนนั้นพอกับแม่ตาย
โดย
ทีนี้
ไปละลงไปกินกันก่อน
บ่เคยหายแน่ขนาดจะก็สิบ่มีกินยังบ่เคยหายให้พี่น้อง FC ให้เบิ่งเลย
ฉันไม่ร้องนะฉันจะซึ้งแค่ไหนฉันก็ไม่ร้อง
หายแล้วก็พอกับแม่ตาย
เออแม่ฉันตายนี่ฉันจริงจัง
เอ้าเราจะตำหูกิน
แต่ก็ล้างล้างพ่อแม่ตายแล้วก็บ่เคยมีน้ำตาให้ FC เบิ่งบ่เคยเลย มันมีแต่ตกในบ่ให้มันออกมานอกเจดำเจดำเคยน้ำตาออกอยู่เว้ยน่ะ
ให้เธอเดินจนจนดูออกมา
แล้วน้อยก็บ้านนี้ลูกพ่อนั่งให้ดีลูก
ไอ้น้อง
น้ำมันลูกเบิดบ่ทำ
น้อยเนี่ย
นะอันนั้นลูก
แม่น่ะบ่าวกิน
เอาน้ำออกก่อนสิ
ตำมะฮงป่นกบปิ้งกบ
โดย
เอาไปข้างนอกแล้วเพียมาใกล้ๆ
เด้อ
เอาข้าง.
กบให้ลูกนะ
บ่อันนี้จงไว้ให้ยังอันนี้นะ
มันได้ยินได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ยซะเอ้ยก็สิเข้าไปกินน้ำเพิ่นซะก่อนแล้วสิไปกินยาแล้วจังสิได้ไปพักผ่อน
แพทอย่าไปขึ้นวีโวบ่มีป้ายทะเบียนนะบ่ผู้ฮิปสิพาไปมืออื่นดิ
ปูยิบสิพาไปบุญสงเฮือนอยู่ลูก
ประดำไม่เอาไปด้วยประดำบอกว่าตีลังกาขึ้นกระโดดเลยถ้าเอาไก่ไปขอไปเลี้ยงวัวดีกว่าประดำ
อะไร
ฉันยอม
ต้องมีลานผัดสิบ่อยากให้ยากลานไปกับผู้ฮิปบ่ได้เสียเงินเด้อค่ะกับเขากูสิบอกให้
บ่ได้เสียเงินแต่บัดปวดหัวอย่าดำว่า
เสียแต่ของเหล่นพ่อ
บ่ได้เสียเงินเฮ้ย
เอ้า
มันหักตัวตัวตัวอย่างนี่ติ
ไม่ได้เสียบ่โอ้ไม่เต้นก็ได้
ขนาดประหลาดแม่น้องเพี้ยนไอ้ยิบเป็นยังไงอายเลย
มาเอาน้ำให้ลุงลูก
น้ำสีม่วงเหรอ
สีม่วงสีม่วง
เอาน้ำแข็งใส่ประดำมันแข็งใส่
เอาน้ำแข็งใส่เลยเอาน้ำสีม่วงให้ลุงเร็วอยากกินนมแล้วนี่แหละตู้เขาไปด้วยด้วยอยู่
มัมมัมมาช่วยสั่งประดาไก่เข้ามาค้าแข่ง
ก็สร้างมันดิ
เราอยากปิ้งกบในเขาค่ะเทพนี้
จมูกกว่าก็ได้แข็งแข็ง
กินนม
โอ้ยไปน้ำยาแขก
อย่าแทกเปิดบ่ชวนร้านไปโอ้ยอีนายอันนี้ช่างเป็น
อันนี้เป็นน้ำยาแขก
มันบ่พอปลาแดก
กินไหมลูกนะปิ้งกบน้ำเทพ
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตไปกินข้าวซะก่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศยามเที่ยงเนาะกินอาหารเที่ยงนำกันพี่น้องจ้าคลิปหน้าพ้อกันคือเก่าพี่น้อง